สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟนะคะประกอบไปด้วยชาวราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะ ประจำเดือนแห่งความรักนะคะ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ช่องของเราแบ่งออกเป็นสาม part เช่นเคย ความสัมพันธ์ของคนโสด ไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคนโสดเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ไพ่พลังงานมาขึ้นควีนถือถ้วยค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่บ่งบอกหมายถึงเราอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่สบายใจอยู่แล้วนะคะ เลยไม่ได้โฟกัสนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เท่าที่ควรนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอใครนะคะ หลากหลายอาชีพมากๆเลย ถ้าดูจากมุมมองไพ่ยิปซี ถามว่าใครจะเข้ามาบอกเลยว่าอยู่ดีก็ยื่นมือเข้ามาเลย อยากพูดอยากคุยจู่โจมคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเพอร์เฟกต์แล้วก็สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ เลยไม่ได้รู้สึกว่าอ่อนไหวหรือว่าไหวเอนนะ ไปตามคารมหรือคำพูดของคนอื่นง่ายๆนะ คุณก็คือแข็งขึ้น ยากขึ้น คุยยาก เจรจายาก หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ รู้สึกว่า ปมในใจความรู้สึกในใจที่ผ่านมานะ ยังคงนะคะ ทำให้คุณหวาดกลัวในเรื่องของความรัก เดือนนี้อาจจะมีสายเปย์มาจีบเลยนะ สำหรับชาวธาตุไฟ ความสัมพันธ์ดำเนินไปแบบเรื่อยๆ มีคนตามง้อ มีคนตามจีบคุณ แต่ดูเหมือน คุณก็ อ้างแต่เรื่องงาน อ้างแต่เรื่องไม่มีเวลานะคะ มาเจออะไรอย่างเงี้ย เลย เลยทำให้รู้สึกเหมือนกันนะว่า เขาจะท้อหรือเปล่า เออ ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาขอพลังงานไพ่เพิ่มกันนิดนึงนะคะ เขาท้อไหมคะ มาไพ่คู่เลย ไม่ท้อนะ เออ ไม่ท้อ เพราะอาจจะเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขาจะเต็มที่นะคะ กับคุณ กับคุณมากๆเลย ชาวธาตุไฟ กิฟรู้สึกว่ากิฟดีใจกับคุณด้วยนะคะ ที่มีแบบคนที่เขาอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะสานความสัมพันธ์เข้ามาในเร็วๆนี้ คุณน่ะ แพ้ลูก ลูกตื๊อของเขาแน่นอน อันนี้ดูจากไพ่คือแพ้ลูกตื๊อแน่นอนนะคะ คุณชอบความสม่ำเสมอ และคุณก็ยังคงหวาดกลัวในเรื่องของความรักอยู่ดี เอ่อ จะบอกว่า ไม่มีใครเหมือนใครเหมือนคนที่คุณเคยเจอหรอกนะ เออ จะบอกแบบนี้ ความสัมพันธ์คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเนาะ หรือว่าคุณอาจจะมีแผลใจเยอะก็ได้ ทำให้คุณก็ไม่มั่นใจ ไม่อยากที่จะลงรายละเอียดมาก เพราะว่าชาวธาตุไฟเนี่ย เป็นคนที่เวลาชอบใครรักใครนะคะ ก็คือพุ่งแบบทะยานไปต่อหน้าต่อตา ก็คือแบบรวดเร็วนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความรักแบบตั้งแต่แรกพบเลย เลยทำให้คุณก็อาจจะกลัวนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ กิฟอยากให้คุณเนาะได้ลองเปิดใจนะ กับทุกๆสิ่งนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย สภาวะในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เป็นสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ไพ่ค่อนข้างสบอารมณ์เดียวกันหมดเลย ก็คืออารมณ์แห่งความขุ่นมัว อารมณ์แห่งความผิดหวัง แล้วก็อารมณ์แห่งการเสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน หมดอาลัยตายอยาก รู้สึกเหมือนหวาดระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ รู้สึกเป็นตัวถ่วงในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ถูกละเลย ความสัมพันธ์ถูกแบบ มองข้ามแล้วก็มองผ่าน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกลับมาทบทวนแล้วก็กลับมาคิดตัวเองนะคะว่าควรจะปฏิบัตินะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้มันอยู่ในรูปแบบไหน หรือคุณกำลังหาทางออกให้กับมันนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์เสียใจอะมันเสียใจอยู่แล้วนะ กิฟรู้สึกนะคะว่าคุณเสียใจอยู่แล้ว นิ่งก็แล้วอะไรก็แล้ว ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายมากก็แล้ว แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าจะสบายใจสักที เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เจ็ดเหรียญนะ อัศวินถือดาบมันอัดอั้นเนาะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้นะ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนเหนื่อย คอยจับผิดเหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง น่าจะอยู่ในเวที่แบบ เราไว้ใจไม่ได้ หรือว่าเราเชื่อใจไม่ได้แบบเก่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นการกระทำหลายๆอย่างนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่ปกปิด แล้วก็ปิดบังคุณไว้เนาะ แล้วคุณล่ะคะจะ take action ยังไงต่อกับภาพรวมความสัมพันธ์นี้ take action อะไรต่อ คุณทำได้แค่นิ่งๆเนาะ เหมือนความสัมพันธ์นี้ ถ้าเป็นรักระยะไกลบอกเลยว่าค่อนข้างซีเรียสนะ คุณพยายามที่จะปรองดองแล้วก็สมานฉันท์ในเรื่องของความสัมพันธ์ จากเหตุการณ์ที่มันตึงๆเนาะ คุณก็พยายามที่จะผ่อนคลายนะคะ พยายามที่ไม่ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันตึงแล้วก็มันหนักไปมากกว่าเดิม ความสัมพันธ์ที่มีมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขยับไปไหน แล้วก็ไม่ได้แย่ลงนะ เดือนนี้ถือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่ได้แย่ลงไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่าที่เป็นอยู่ณสถานการณ์ปัจจุบันมันก็ค่อนข้างตึงอยู่แล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าปรับตัวนะคะ ได้ดีจริงๆ รักระยะไกลมีปัญหานะ บอกเลย รักระยะไกลค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลย ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาคำพูดดีๆนะ การสื่อสารสำคัญมากๆนะคะ อันนี้คือเบสิกเนาะสำหรับรักระยะไกล มาเดี๋ยวเรามาดูในความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ความรู้สึกของคนคนนั้นของคุณค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่ขึ้นสองไม้เท้าเนาะ ควีนไม้เท้าค่ะ ความรู้สึกของเขานิ่งๆนะ เขาเป็นคนรักอิสระพอสมควรเลย ชาวธาตุไฟ คุณน่ะได้ รู้นิสัยลึกๆอีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ โผล่ขึ้นมาคือรักอิสระ สอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองมากๆ เป็นคนที่ถ้าเราถอยออกมาก้าวหนึ่งคุณจะเห็นว่าเขาค่อนข้างมีสเปซนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์พอสมควร ไม่ได้เข้าไกลไป อ่า ไม่ได้เข้าใกล้ไปมากกว่านี้ เขายืนอยู่ที่เดิม เหมือนเขามีจิตวิทยาที่ทำให้คุณวิ่งตามเขา เออ คุณต้องระมัดระวังคนคนนี้เป็นคนที่แพรวๆนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่า กักสถานะไว้เนาะ มันเหมือนคนขี้กักอะ ใช่ เป็นคนกักนะคะ หรือไม่ช่วงนี้มันเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คนเก่า ความสัมพันธ์ซ้อนต้องระมัดระวังนะจ๊ะ มีโผล่เข้ามานะคะ ในฝั่งของเขานะคะ ชาวธาตุไฟ มีในเรื่องของคนเก่าของเขากลับมานะ แต่ถามว่าไปด้วยกันได้ดีได้ไหม อืม อาจจะตึงๆ แต่เขาก็ไปด้วยกันได้ดีนะคะ เออ ตัวตึงออกมาแล้วนะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะ ชาวธาตุไฟ คุณได้รับรู้แน่ๆนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย <coughs> ที่คุณเนี่ยค่ะได้ดีลอยู่กับเขาอะ เขามีความลับและความลับถูกเปิดเผยแน่นอนว่าเขากลับไปคืนดีหรือมีความสัมพันธ์ซ้อนเพิ่มเติมกับคนเก่าๆ บรรดาคนเก่าๆของเขา ยังไงกิฟคิดว่าคุณก็จะต้องตั้งสติแล้วก็ประคับประคองนะคะ สถานการณ์ไว้ให้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณยังเสียใจ แต่ถ้าคุณยังไม่หมดรัก กิฟเชื่อว่าคุณก็ยังคงมีความพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำเดือนธัน อ่า ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกเจ็ด ค่ะ มาสถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง บางคู่บางท่านเพิ่งได้นะคะ วนเวียนนะคะ กลับมาเนาะ หลังจากการพักฟื้นนะคะ พักฟื้นในที่นี้ก็คืออาจจะหมายถึงบางคู่บางท่านได้ถอยกันไปคนละก้าวนะคะ เพื่อ move นะ ความรู้สึกที่มีอยู่ แต่ในเมื่อทุกๆอย่างนะคะ ได้จุติแล้วนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ คุณเลยวนนะคะ กลับมาแล้วก็เดินเข้ามาหากันอีกหนึ่งก้าว ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่เห็นณตอนนี้ก็คืออาจจะมีความไม่สบายใจอยู่บ้าง เพราะบางทีเวลามีปัญหากันไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยคุยกันแบบตรงไปตรงมา ความสัมพันธ์มันเลยแลดูซับซ้อนไปหน่อย สิ่งที่เห็นจากณตรงนี้ก็คือมีข้อตกลงนะ บางคู่บางท่านต้องระมัดระวังนะคะ เพราะอยู่กันเพราะเงื่อนไขหรือว่าข้อตกลง บางคู่อยู่กันเหมือนเพื่อนเลย แทบจะไม่ค่อยมีความหวานแล้วก็ความรู้สึกที่เหมือนเป็นคนรักสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ถูกฟื้นฟูนะคะ ด้วยคำพูดแล้วก็ความเข้าใจที่มีต่อกันมากขึ้น กิฟรู้สึกว่าต้องระมัดระวังในหลายๆคู่นะคะ เพราะดูจากไพ่อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของวาจาแล้วก็การสื่อสารได้ ความรู้สึกของคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ คิดว่าคุณก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แบบว่าทิ้งเขาไปไหนนะ เออ เหนื่อยเหมือนเดิม <chuckles> เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงนะ ความรู้สึกของคุณก็คือเต็มที่กับเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจะเต็มที่กับเขาไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มีมุมมองที่แปลกใหม่ หรือว่าความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ อยากที่จะลองนั่นแหละ อย่างที่บอกอะ อยากที่จะลองเริ่มต้น ลองทิ้งสิ่งดีๆนะคะ หรือไม่ก็ไม่อยากที่จะสนใจสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้ งงไหม? เหมือนชาวธาตุไฟเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ เดี๋ยวเนี้ย เดาทางอารมณ์ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยเข้าใจว่าควรจะเอายังไง หรือไม่ช่วงนี้เอาแต่ใจมากนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ให้เบาๆซอฟต์ๆในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเขากันบ้างค่ะ ความรู้สึกนะคะของเขานะ บางคู่บางท่านมีปัญหา บางคู่บางท่านมีปัญหาในเรื่องของ long distance ก็คือรักระยะไกล The Devil ช่วงนี้กิฟรู้สึกว่าคุณอาจจะอึดอัดก็ได้นะคะ ว่าเขาแลดูเหมือนเนาะจ้องจับผิด เพราะมีสถานการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ ทะเลาะกันแน่เลย เดือนนี้อะ เดือนนี้ชาวธาตุไฟนะคะ ในเวของคู่รักนะ กิฟรู้สึกว่ามีปัญหาแน่นอนนะคะ ระงับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนิดนึงนะ กิฟว่าคุณ มีในเรื่องของคำพูด และมีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามา ระมัดระวังว่าจะซ้อนฝั่งเขานะคะ ชาวธาตุไฟ ว้าย ตายแล้ว ว้าย ที่รัก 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 เดือนนี้ที่รัก ชาวธาตุไฟอันตรายนะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อยู่ดีๆคุณก็ไปจับโป๊ะหรือคุณไปเห็นกันแบบคาหนังคาเขาเลยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณตกใจแล้วคุณแบบ โอ้โห แบบเขาทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย สภาวะรุนแรงมากขึ้นนะคะ อืม คิดว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะ มีเรื่องที่ช็อกหัวใจของคุณมากๆ แต่ถ้าถามว่าคุณโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม รู้สึกว่าน่าจะเตรียมใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะพอเห็นนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่าระหว่างที่มันถอยกันไปคนละก้าวเนี่ย มันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป มีบางอย่างที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เดือนนี้คงต้องให้กำลังใจสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เพราะว่าศึกหนักของคุณนะ คือมีตัวแปรนะคะ มืออื่นนะคะ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คุณยุ่งวุ่นวาย แต่ต้องดูว่าคุณจะมีสติตั้งรับกับมันได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ขอเตือนไว้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่เซตนี้บอกเลยเป็นพลังงานของความซับซ้อนมากๆ เป็นพลังงานของความโกลาหล แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ โอเคนะ ชาวธาตุไฟกูลักนะคะ สำหรับวันนี้กิ๊ฟคงต้องไปก่อน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ